นี่ครับ ผมjs-jewelrythai.com ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นพลอยไพลินน้ำเงินนะครับ พลอยคู่เล็กสีอ่อนนะครับ สีอ่อน เนื้อสะอาดเนื้อแก้วครับเนื้อใส พลอยไพลินครับน้ำเงิน อันนี้คู่เล็ก เนื้ออ่อนสีอ่อนนะครับ เนื้อแก้วเนื้อใส เจียรอบตัวนะครับ อันนี้ก็โชว์ด้านข้างนิดนึง ไพลินก็หายากแล้วนะครับ คู่นี้ก็ ไม่ถึงกะรัตครับ พลอยไพลินคู่นะครับ อันนี้ด้านก้นนะครับ ถ่ายด้านก้น เจียเหลี่ยมรอบตัวครับ ไพลินบ่อไพลินจากกัมพูชา อันนี้เก่าเก็บนะฮะอันนี้ก็เอามาขาย เนื้อใสเนื้อแก้วนะครับ เนื้อใสเลยครับตัวนี้ มีไฟประกายนะครับอยู่ในตัว ไฟประกายอยู่ในตัวครับ อันนี้ก็โชว์ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นพลอยซับไฟร์เนื้อแข็งจากกัมพูชาครับ บ่อไพลินครับมีชื่อเสียงระดับโลก อัญมณีระดับโลกครับ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอแต่เช้าเลยนะฮะตื่นเช้ามาถ่ายเลย อันนี้ด้านก้นด้านข้างครับ เจียเหลี่ยมเพชรรอบตัวครับ จึงมีแสงแวววาว เป็นเพชรรอบตัว อันนี้ก็บ่อไพลินจากกัมพูชา ของก็หายากนะครับ พลอยไพลิน ด้านหน้าครับ สีสวยครับเนื้อสะอาด ใสกิ๊กเลย ไม่มีรอยตำหนินะครับ ใสมากครับ ก็การตีความดีมากครับใส่ต่างหู สวยงามมาก ก็โชว์ด้านข้าง ด้านก้นนะครับก้น เจียเหลี่ยมหมดนะครับด้านก้นก็สวย ก็โชว์ด้านหน้านะครับ เราก็มีความสวยงามเป็นของตัวเองเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ อันนี้อัญมณีระดับโลกนะครับ พลอยไพลินน้ำเงิน ระดับโลก เจียเหลี่ยมสวยมากครับ มีไฟในตัวครับ เนื้อแก้วเนื้อใสเนื้อสะอาด คือนี้ไม่มีตำหนิเลย ก็ผู้สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดนะครับ 0818628868 เว็บไซต์ก็ jq-jewelrythai.com อันนี้เราก็มีเว็บไซต์ครับ ครับอันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานของ js-jewelrythai.com เป็นไพลินคู่เล็กนะครับ คู่เล็กสีน้ำเงิน น้ำเงินอ่อนนะครับ